คุณผู้ชมถ้าเขายังผนึกกำลังกันอยู่การจัดทัพรัฐบาลที่จะต้องเป็นเศรษฐาทวีสินดูเหมือนกับจะไม่ง่ายเพราะแน่นอนที่สุดว่าวันนี้เพื่อไทยเนี่ยคือเสียงข้างมาก
ค่ะ
มากที่สุดถูกไหมฮะเอาไม่มากที่สุดขออภัยคือก้าวไกล
ใช่ค่ะ อ่า ก้าวไกล
แล้วเพื่อไทยเนี่ยรองลงมาแต่ประเด็นก็คือว่าคุณเศรษฐาเองเนี่ยถ้ามีก้าวไกล
อันดับสอง
มันก็ไปไม่ได้ไม่ใช่พวกเราพูดเองถูกไหมฮะคนอื่นๆก็พูดอย่างวันนี้ถามว่าการตั้งรัฐบาล แน่นอนที่สุดเนี่ยนะฮะ จะไปยังไงเพราะวันนี้ภาพที่ทางด้านของคุณชัยธวัฒน์ที่ไปประชุมร่วมกับทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยคุณชัยธวัฒน์เองก็ยังไม่ได้พูดแบบชัดเจนว่าเอ้าตอนนี้เปิดทางแล้วถูกไหมให้เพื่อไทย
ค่ะ อืม
เสนอแคนดิเดต
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปคุยกันก่อนเพราะวันนี้ในวงประชุม
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องของวงประชุมก็คือว่า เขาเองเนี่ยเพื่อไทยก็ให้การบ้านก้าวไกลเนี่ยไปคิดว่าหนึ่งหนึ่งสองจะถอยได้ไหม
อืม
คุณเศรษฐากับคุณชัยธวัฒน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีการบ้านด้วยกันหมด
ใช่
แต่การบ้านที่เพื่อไทยให้ก้าวไกลก็ดูเหมือนกับเป็นการบ้านซึ่งก้าวไกลอาจจะลำบาก
อืม
ว่าถ้าไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองแล้วจะไปยังไงต่อเพราะก็บอกว่าหนึ่งในสามร้อย
ค่ะ
ของนโยบายเขามันมีอันนี้อยู่ถูกไหมฮะ วันนี้คุณผู้ชมฮะลองฟังทีละเปลาะเปลาะแรกคือทางด้านของอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการศูนย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถามบอกอาจารย์แล้วจะไปยังไงต่อณวันนี้
อืม
อาจารย์ปริญญาท่านก็บอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะพิธายังไม่ถูกศาลตัดสิน เอออาจารย์พูดน่าคิดสถานะคุณพิธาเนี่ยก็ยังถือว่า
ค่ะ
เขายังมีสถานะครบถ้วนมีโอกาสเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้ผมมองว่าเมื่อวานนี้มีการโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สองถ้าหากได้คะแนนเสียงในที่ประชุมก็สามารถเป็นนายกได้เพียงแต่ยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เพราะศาลสั่งแต่เมื่อวานไม่ให้โหวตนายก
ค่ะ ค่ะ
ทำให้สถานการณ์ที่นายพิธา
ค่ะ
จะได้ได้รับการโหวตมันก็เลยจบลงซึ่งก่อนหน้านี้นายพิธาเคยแถลงการผ่านทาง Facebook ยอมรับว่ายอมถอยเพื่อให้มีการจัดตั้งเพื่อไทยเป็นรัฐบาลโดยการเมืองตอนนี้เป็นการใช้เสียงข้างมากของสวและเสียงข้างน้อยของสสเอามารวมกันถูกไหมฮะ
อืม ใช่
มันก็เลยพอเมื่อวานนี้โหวตเขาก็เลยแพ้ทั้งที่เขาได้สสมากกว่าแต่อย่าลืมว่าสวแต่เสียงเขาเยอะกว่าที่สุดถูกไหมเออล่าสุดก็คือตอนนี้เนี่ยทำให้อาจารย์สอนกฎหมายทุกคนเนี่ยเริ่มไม่พอใจเพราะมันเป็นการเอาการเมืองมาหลัก
ใช่ค่ะ
มาขัดกับหลักกฎหมายประการที่สอง อาจารย์ปริญญามองยังไง
อาจารย์มองว่าจริงๆเพื่อไทยก็ไม่ตีตัวออกจากก้าวไกลยังมีโอกาสตั้งรัฐบาลได้นะคะซึ่งตอนนี้เพื่อไทยก็กำลังเตรียมประชุมหารือถึงแนวโน้มของพรรคก้าวไกลว่าจะทำยังไงจะอยู่ร่วมในแปดพรรคร่วมรัฐบาลด้วยหรือว่าก้าวไกลจะต้องถอยไปเป็นฝ่ายค้านนะคะซึ่งถ้าเพื่อไทยสลัดก้าวไกลก็ทำได้ยากนะเพราะที่ผ่านมาก็จับมือกันไปด้วยกันตลอดนะคะแต่ว่าอาจารย์ปริญญามองว่าเพื่อไทยไม่ตีตัวออกห่างจากก้าวไกลหรอกเพราะว่าทำแบบนั้นน่ะจะกลายเป็นผู้ร้ายไปด้วย ตอนนี้ประชาชนก็สงสารก้าวไกลอยู่
ถ้าจะทำให้เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจะทำให้เพื่อไทยไม่เสียเลยต้องให้ก้าวไกลเอ่ยปากยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งถามว่าแล้วก้าวไกลจะยอมไหมดูแนวโน้มเอาจริงคือผมเชื่อว่าก้าวไกลเขาก็ต้องยึดมั่นอุดมการณ์เขาถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าจะให้เขาเอาหนึ่งสองออกผมเชื่อว่าเขาก็ไม่มาเพราะเราคุยกับนักวิชาการหลายคนเขาก็บอกเขาไม่ยอมหรอกก้าวไกลเขาชัดนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าก้าวไกลเอ่ยปากว่าขอไปเป็นฝ่ายค้านอันนั้นแหละเพื่อไทยก็ สามารถที่จะคลายมือกันได้ใช่ไหมและยังไงอีก
อืม ประเด็นที่สามค่ะอาจารย์ปริญญามองว่าโอกาสที่จะมีชื่อของลุงป้อมพลเอกประวิตรชิงนายกเป็นไปได้น้อยมากค่ะนอกจากว่าเพื่อไทยจะเห็นด้วยถ้าเพื่อไทยไม่เห็นด้วยพลเอกประวิตรก็ยังมีเสียงลงมติในสภาน้อยไม่น่าจะถึงฝั่งฝันในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ค่ะ
ไอการที่เพื่อไทยอยู่ดีจะไปเขี่ยก้าวไกลออกไม่มีมันยังมัน เอ่อเพื่อไทยจะกลายเป็นผู้ร้ายไปได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพิธาก็ดีหรือก้าวไกลก็ดีเนี่ยคนจำนวนหนึ่งจะรู้สึกว่า เหมือนกับ น่าสงสารน่าเห็นใจ มีการไปรังแกนะตอนเช้าเนี่ยรับคำร้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนบ่ายก็ รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาไม่ถึงแต่ว่าควรให้โอกาสเขาหน่อยก็มาทำแบบนี้อะไรเงี้ย นะครับดังนั้นถ้าหากว่าเพื่อไทยเขาไป ดีดก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเลยเนี่ย นะครับเขาจะกลายเป็นผู้ร้ายไปด้วย นะครับผมไม่คิดว่า เพื่อไทยจะทำอย่างนั้นในทันที ไว้ง่ายคือถ้าหากว่า ก้าวไกลจะไม่อยู่ในรัฐบาลเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อไทยจะไม่เสียเนี่ยก็คือก้าวไกลเขาลุกไปเอง นะครับเพราะถ้าเพื่อไทยเป็นฝ่าย บอกก้าวไกลให้จากไปเนี่ย เพื่อไทยจะเป็นฝ่ายเสีย นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า ก้าวไกลบวกเพื่อไทยนะครับคือสองร้อยเก้าสิบสองเสียง ไม่มีใครนะครับที่จะมาตั้งรัฐบาลแข่งได้เลย เสียงข้างน้อยก็ตั้งรัฐบาลเสียงไม่ถึงนะครับ เพราะว่าภูมิใจไทยพิปัตย์เนี่ยเขาก็ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อยสวจำนวนมากก็ไม่เอา ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงนะครับเสียงข้างน้อยต่อให้มีเสียงสวมาเติมก็ไม่ถึงดังนั้นเนี่ยไม่ไม่มีใครตั้งแข่งได้แล้วการเป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากร่วมกันไม่มีทางอยู่แล้วไง แล้วก็ไม่ง่ายคือถ้าจับมือกันไว้เนี่ยนะครับเพื่อไทยเขามีอำนาจต่อรองอยู่แล้ว ถ้าต้องเติมพรรคอันดับ พรรคที่เก้าที่สิบเข้ามา
อืม
นี่ฮะ
นะครับซึ่งพรรคที่เข้ามาเขาก็ต้องอยากเป็นรัฐบาล
คุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือว่าวันนี้เราต้องกลับไปเปิดภาพท่านอาจารย์ปริญญา
ไอการที่
ค่ะ
ไว้นะฮะคือมุมหนึ่งเนี่ยต่อให้ณวันนี้ ก้าวไกลจะผนึกกับเพื่อไทย แต่สุดท้ายถ้าเสนอแคนดิเดตนายกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ผ่านอยู่ดี
ค่ะ
เมื่อวานไม่ใช่เหรอฮะคือเปิดภาพอาจารย์ปริญญาแล้วถ้าเทียบกับภาพสามอาจารย์เมื่อวานนี้ที่มานั่งคุยกันน่ะคือเอาจริงนะอย่างอาจารย์ศิโรตม์เนี่ยผมเชื่อว่าอาจารย์ศิโรตม์ก็ยึดหลักประชาธิปไตยยังไงก็ต้องเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทยถูกไหมแต่อาจารย์ศิโรตม์ยังต้องยอมรับเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเกมวันนี้มันบีบให้ทางด้านของทางฝั่งของพรรคใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะเพื่อไทย
เพื่อไทยอ่ะเขาต้องเลือกคุณผู้ชมฮะ
โดนกดดันเยอะ
ขณะอาจารย์ศิโรตม์เองเนี่ยยังต้องทำนายออกมาเลยว่าคือทำนายแบบถ้ายังยืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยผลทำนายผมทวนสั้นๆก็ยังทำนายว่าสุดท้ายเนี่ยคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกแต่ในเงื่อนไขเนี่ยในเงื่อนไขอยู่ที่ว่าอาจจะต้องไม่มีก้าวไกล
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ขนาดทางด้านของนักวิชาการซึ่งยืนหลักของประชาธิปไตยถูกไหมก็ยังมองตรงนี้ส่วนทางด้านของอาจารย์นันทนาก็ยังคงยึดหลักประชาธิปไตยอยู่แต่ก็ต้องยอมรับอยู่ดีว่าคุณเศรษฐาเป็นครั้งที่สามเนี่ยในการโหวตเนี่ยสุดท้ายก็อาจจะไม่มีก้าวไกลนะฮะส่วนทางด้านของอาจารย์เจตโทนวนิกมองว่าเป็นพลเอกประวิตร
อืม ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองเนี่ยทางฝั่งของก้าวไกลเขาก็ประชุมกันเขาก็ยังไม่ตอบว่าเขาพร้อมแล้วที่จะให้เพื่อไทยเสนอนายกรัฐมนตรีถูกไหมฮะแต่มันมีมุมที่ทั้งสามท่านเนี่ยเขาวิเคราะห์เอาไว้อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผมได้บอกคือเขาวิเคราะห์เรื่องการจัดตั้งสูตรรัฐบาลผมทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วลองกำหนดระยะเวลาว่ามันจะเป็นตามที่มีการถอดสมการออกมาไหมอย่างสูตรที่หนึ่งก็คือเราจับกันไปอย่างนี้แหละถูกไหมจับกันไปแบบนี้แต่การจับไปแบบนี้มันมีแนวโน้มก็คือเปิดทางอย่างน้อยๆเลยก็คือให้ทางฝั่งของก้าวไกลเขาไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองแล้วเราจับกันไปแบบนี้เพื่อให้สวเลือกเรา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสูตรที่สองคุณผู้ชมครับแบบไม่ต้องมีสองลุงซึ่งอาจารย์นันทนาเนี่ยเป็นคนเสนอสูตรนี้
ใช่
ถ้าเป็นสองอ่าไม่มีสองลุงเนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วก็ผนึกกันแต่ว่าก็ไปเติมพรรคอื่นใช่ไหม
อืม ค่ะ
ภูมิใจไทยอย่างเงี้ยเข้ามาแต่เพื่อไทยเขาไม่เอาประชาธิปัตย์อยู่แล้วถูกไหมฮะในกรณีที่ไม่มีสองลุงเนี่ยแล้วได้เติมภูมิใจไทยเติมชาติไทยพัฒนาเติมพรรคชาติพัฒนากล้าจะได้เสียงสองร้อยสี่สิบเอ็ดก็ยังถือว่าเป็นเสียงข้างมากถูกไหมเมย์
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ถึงครึ่งนะ จริงๆ เอ่อ ครึ่งหนึ่งของสภาต้องสองร้อยห้าสิบ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันไม่ถึงครึ่งมันปริ่ม
มันปริมปริมแต่จะยอมไหมถ้าแบบนี้คุณก็ยังยืนหลักประชาธิปไตยของคุณได้เพราะคุณไม่เอาลุงแล้วคุณก็ไม่เอาประชาธิปัตย์ด้วยตามที่รายงานข่าววันนี้เขาบอกถูกไหมเขาไม่เอาประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมสูตรที่สามคุณผู้ชมลองดูนะฮะในสูตรที่สามก็ยังต้องตัดประชาธิปัตย์อยู่สูตรนี้ก็คือยอมมีลุงป้อมเพื่อเอาเสียงสวซึ่งมันมีแนวโน้มเขาจะโหวตให้
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งพอมาเป็นสูตรนี้เพื่อไทยก็ต้องยอมกลืนเลือดแหละอย่างที่อาจารย์นันทนาบอกหรือนักวิจารณ์เขาบอกกันว่าถึงที่สุดเนี่ยฝั่งของลุงป้อมเองเนี่ยนะฮะเขาก็มีเสียงในพรรคของเขาอยู่แล้วถูกไหมฮะพลังประชารัฐ
สี่สิบ
ส่วนของพรรคลุงตู่ก็คือพรรค
รวมไทยสร้างชาติมี สามสิบหก ค่ะ
คุณผู้ชมฮะซึ่งอ๋อแต่ลุงตู่มารวมไม่ได้ในสูตรนี้
อ่าอาจจะไม่มีลุงตู่ลุงตู่อาจจะไปเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกลหรือเปล่า
ถูกไหม ไม่มีลุงตู่ แต่อันนี้ก็อาจจะต้องยอมให้บิ๊กป้อมขึ้นมาเป็นนายก
ค่ะ
ถูกไหมแต่ตัดลุงตู่ออกเพราะถึงที่สุดอันนี้ยังพออ้างได้ว่า พลเอกประวิตรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรัฐประหาร
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะส่วนสูตรสุดท้ายเลยสูตรนี้น่าคิดเพราะไม่แน่ที่มีการวิเคราะห์กันตอนนี้ลุงตู่เนี่ยไม่ได้อยู่ในพรรครวมไทยแล้วถูกไหมฮะ
ใช่
รวมไทยทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกเสียงคุณผู้ชมดูสูตรสี่นะฮะ รวมไทยทั้งหมดสามสิบหกเสียงเนี่ยอาจจะมารวมกับพรรคของลุงป้อมใช่ไหม
ค่ะ
นี่ซึ่งถ้ามารวมกับพลังประชารัฐอย่าลืมนะฮะเขาจะกลายเป็นเจ็ดสิบหกซึ่งเขาจะมากกว่าภูมิใจไทยแล้ว ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์จะเสนอชิงนายก
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วสูตรนี้ก็จะได้สองลุงล่าสุดเนี่ยวันนี้ถ้าเรามองสมการในการโหวตสมมุติเลยอย่างที่นักวิจารณ์นักวิเคราะห์เขามองกันแล้วเราจะได้นายกเมื่อไหร่ คุณผู้ชมลองดูเพราะอย่าลืมว่าการจะโหวตเลือกนายกเนี่ยมันจะต้องมีการเว้นวรรคประมาณ เจ็ดแปด วันเนี่ย
ค่ะ
ตามที่เรายึดกันมาเนี่ยนะฮะที่อาจารย์วันนอร์ท่านกำหนดวัน
ค่ะ
ลองดูตรงนี้ฮะ อันนี้น่าสนใจเพราะ
อืม
มีการมองกันว่า ถ้าสมมุติจะผนึกกันไปโหวตครั้งที่สามเป็นคุณเศรษฐาคุณผู้ชมดูนะฮะโหวตครั้งที่สามเป็นคุณเศรษฐาเสียงพวกเขาก็ยังเหมือนเดิมสามหนึ่งหนึ่งแต่สวก็จะไม่ให้คุณอยู่ดีแต่เพื่อไทยคุณยังมีโอกาสเพราะคุณมีช้อยเหลือ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าช้อยเหลือของคุณคุณไปเอาคุณอุ๊งอิ๊งสุดท้ายครั้งที่สี่คุณก็จะไม่ผ่านนึกออกไหมฮะดูตามตัวเลขเลยนะฮะส่วนพอมามาเป็นครั้งที่ห้าเสนอคุณชัยเกษม ถึงแม้จะไปบอกว่าเดี๋ยวช่วงเวลานี้จะไปโชว์ศักยภาพในการกล่อมสว
ค่ะ
แต่ก็คาดการณ์กันเอาไว้อย่างนักวิเคราะห์มองว่ามันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
อืม
ต่อให้คุณเสนอสามคนคุณก็โดนคว่ำหมดครั้งที่ห้าคุณหมดตัวเล่นแล้วนึกออกไหมหมดแล้วนะฮะเพื่อไทยคราวนี้ถึงใครล่ะฮะ
อืม
โหวตครั้งที่หกมันจะมาที่ภูมิใจไทยเขาคืออันดับสามแต่อย่าลืมว่าถ้าเราพูดกันตามหลักสมมติภูมิใจไทยจะเสนอตัว คุณก็ต้องยอมรับว่าคุณบริหารไม่รอดเพราะเสียงคุณน่ะมันน้อยกว่าพวกเขา
อืม ค่ะ
รวมกันทั้งแพ็คคุณได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดซึ่งอันนี้เป็นไปได้ไหมอันนี้ตามที่นักวิชาการเขามองเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้สมมติถ้าโหวตกันจริงๆสวก็จะอ้างว่าอุ้ยเป็นไปก็บริหารไม่ได้ก็ไม่ให้อนุทินผ่าน
ค่ะ
ผู้ชมจับดูตรงนี้ดีฮะ ช้อยหมดแล้วนะฮะ มันหมดตัวกระดานแล้วครั้งที่เจ็ด คราวนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะครั้งที่เจ็ดอาจจะเป็นไปได้ไหมเพื่อไทยมาช่วงเวลานี้
อืม
แล้วเพื่อไทยเป็นนายกไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ช้อยที่เจ็ดมันจะเข้าสเต็ปมาก็คือเหลือลุงป้อม
อืม
เป็นแคนดิเดตแล้วพรรคเขาเป็นอันดับรองลงมาแล้วเพราะอนุทินก็ไม่ได้เป็นลุงป้อมแล้ว แล้วถ้าเพื่อไทยมาจริงๆในสูตรนี้แล้วปล่อยให้โหวตแบบนี้ก่อนนะฮะจนกระทั่งทุกพรรคไม่เหลือตัวเล่นแล้วเนี่ยลุงป้อมขึ้นมาก็ตามกติกาแล้วนะ
อืม อืม
ถูกไหมลุงป้อมก็เป็นนายกตามกติกาเพราะมันไม่เหลือใครแล้วฮะไล่ตามลำดับนี่ถ้าเป็นลุงป้อมกับพรรคลุงป้อมก็นั่งดูไปเรื่อยๆเลยไหม
อืม
แล้วก็รอให้ตัวเล่นหนึ่ง สอง สามของเพื่อไทยหมด
ค่ะ
แต่เพื่อไทยเนี่ยถ้าคุณจะต้องกลับมาให้ได้วันนี้มีอย่างเดียวคือคุณต้องถอยหนึ่ง หนึ่ง สองออกไป แต่ถ้าคุณไม่ถอยสูตรมันก็จะมาเป็นแบบนี้และลุงป้อมจะมามาอย่างถูกต้องด้วย
ค่ะ
และถามว่าระยะเวลาการโหวตถ้าเราดูสมมติลุงป้อมต้องมาจริงๆเราจะได้นายกกันเมื่อไหร่นายกเนี่ยมันก็จะมีการเว้นวรรคในการโหวตอย่างละเจ็ดอย่างละแปดใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าดูจากระยะเวลาสมมติปล่อยโหวตจนถึงเจ็ดครั้ง มันไม่ต้องข้ามปีนะฮะ
อืม
ลุงป้อมก็จะมาปรากฏตัวเป็นนายกเลยคือกันยา
อืม
ใช่ไหมเมย์
ค่ะ คือมันอาจจะต้องมีปลอสักนิดนึงอะนะคะ
นี่
ว่าอย่างทางด้านของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็พูดเหมือนกันว่า จริงๆรู้แหละว่าเกมมันอาจจะออกมาแนวนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปหาหลังบ้านคุย แล้วก็มีการตกลงกับก้าวไกลให้ได้ก่อน ก่อนที่เขาจะต้องเสียแคนดิเดตไปตั้งสามคนอันนี้ต้องรอดูว่าพรรคเพื่อไทยจะเล่นเกมอย่างไร
คือถ้ากลับมาตรงนี้สมมุติเนี่ยเอาจริงคุณไม่มารวมกับลุงป้อม
เออ ค่ะ
ลุงป้อมก็อยู่ลอยลำไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคุณก็โดนคว่ำไปเรื่อยๆอะถูกไหมคุณจะโดนคว่ำไปเรื่อยๆจนคุณหมดกระดานแล้วฮะแล้วมันจะมาหาลุงป้อมโดยชอบธรรมถึงแม้สังคมบอกคุณไม่ชอบธรรมหรอกแต่ตามกติกามันมาถึงลุงแล้วอะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ดูดีๆนะฮะว่ากันยาอาจจะเป็นลุงป้อมเพราะมีนักวิชาการเขาก็เริ่มวิเคราะห์ว่าถ้าเพื่อไทยคุณไม่สละตั้งแต่ตอนนี้
ค่ะ อืม
คุณจะถูกบีบไปเรื่อยๆจนคุณไม่เหลือเลย
ไปเรื่อยๆ ค่ะ
วันนี้ถึงได้บอกว่าใครไม่ได้ดูช่วงหนึ่งจะพลาดมาก
อืม
คุณสุทินใช่ไหมที่วันนี้
คุณสุทินคลังแสง
ทีมงานขึ้นเพจนี้เอาไว้แล้วเปิดคุณสุทินคลังแสงอีกรอบหนึ่งคุณสุทินถึงกล้าพูดวันนี้และผมว่าเขาก็ไม่ผิดทีมงานเปิดภาพคุณสุทินรองหัวหน้าพรรคใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คุณสุทินถึงบอกถ้าจำเป็น ก็ต้องไปฮะ
อ่า เขาก็รู้แหละว่าจะต้องออกทางไหน
เขารู้แล้วฮะ ดังนั้นบรรดาที่เมื่อวานอาจารย์เจตโทนวันนี้พูดก็ต้องคิดคุณเลือกเพื่อไทยมาแต่คุณจะไปด่าเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคุณเลือกมาเพื่อให้เขาอยากเป็นรัฐบาลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอถึงวันหนึ่ง สมมุติเขาจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วคุณบอกโอ้ยไม่ได้ไม่ยอมรับคำตอบก็คือถ้าไม่ยอมรับเขาก็จะเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ลองดูนะฮะว่าลุงจะมากันยาจริงไหมแต่อย่าลืมว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาชัดมากตอนนี้ถ้าฟังคุณเศรษฐาเขาไม่เอาสองพรรคนั่นก็คือเอาไม่ได้ฟังคุณเศรษฐาขอไปเป็นรายงานข่าวเดี๋ยวหาว่าไปกล่าวติ้งต่างหาว่าคุณเศรษฐาพูดแต่เป็นรายงานข่าวว่าไม่เอา
ค่ะ ค่ะ
ประชาธิปัตย์กับรวมไทยสร้างชาติเพราะนั้นในสมการนี้ทั้งหมดเนี่ยอย่างถ้าลุงจะมาครั้งที่เจ็ดเลยเนี่ยนะครับผู้ชมฮะ ไม่แน่ลุงป้อมอาจจะต้องเอาพรรคลุงตู่มาด้วยแล้วก็อ้างหรือไม่ว่าเอ้าก็ไม่เหลือลุงตู่แล้วนี่ถูกไหมแล้วรวมไทยสร้างชาติเขามาขอรวมกับพลังประชารัฐ
อืม
ให้จับตาดูตรงนี้ส่วนคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นยังไงบ้าง
คุณวิโรจน์เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะคะบอกว่าเชื่อมั่นว่าแปดพรรคจะปั่นจักรยานไปด้วยกัน
เออ
ไม่มีคันไหนเลี้ยวโค้งก่อนค่ะและมั่นใจพรรคร่วมจะไม่ผลักก้าวไกลไปให้เป็นฝ่ายค้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณวิโรจน์เนี่ยก็พูดถึงเอ่อเรื่องของการประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้สิบเก้ากรกฎาคมที่มีการนำคลิปเอามาเปิดประกอบเนี่ยบอกไม่ได้เป็นคลิปลับหรือตัดต่อคลิปการประชุมมันต้องเปิดเผยและเชื่อว่าการทำงานของประธานรัฐสภาจากนี้ก็จะคล่องตัวหลายเรื่องนะคะแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาบอกว่าไม่ใช่มาฉับผิดกันไม่อย่างนั้นเนี่ยอนาคตใครจะกล้ามาทำหน้าที่ประธานนะคะแล้วก็เห็นด้วยกับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งก็เป็นอดีต กรรมการบริหารเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่เนี่ยที่บอกว่าถ้าเป็นหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาจะกล้าตัดสินใจมากกว่านี้ค่ะ
ก็คิดว่าเกียรตินะครับแต่เบื้องต้นยืนยันว่าเราจะประคองความกลมเกลียวนะครับและความแน่นแฟ้นของภาคีแปดพรรคร่วมนะครับให้แน่นแฟ้นที่สุดนะครับอ่าก็ผมก็เปรียบเทียบเสมอแหละก็เหมือนจักรยานแปดคันเนาะนะครับก็เดี๋ยวก็รู้ครับว่าการจะเข้าถึงเส้นชัยจักรยานมันก็ต้อง ผลัดกันนำผลัดกันอะไรบ้างนะแต่เป้าหมายคือพาจักรยานทั้งแปดคันซึ่งเป็นจักรยานแปดคันแห่งความหวังของประชาชนคนไทยและก็เข้าเส้นชัยไปด้วยกันนะครับ
มีจักรยานคันไหนที่จะเลี้ยวโค้งก่อน
ไม่มีทุกวันนี้ตอนนี้ก็ยังขับกันอยู่เลยนี่ฝ่ากระแสลม
ทำหน้าที่ของประธานนะครับ
ก็คงต้องให้กำลังใจแหละนะครับเพราะว่าก็ก็เพิ่งเดี๋ยวอีกสักพักก็คงเข้ารูปเข้ารอยนะครับก็อย่าเพิ่งตำหนิกันนะครับก็ผมก็ยังมั่นใจนะครับในประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับในฐานะประธานรัฐสภาด้วยนะครับก็ผมก็ให้ คือมันต้องให้กำลังใจท่านนะครับไม่ใช่ว่าปรากฏว่า จับผิดกันน่ะไม่อย่างนั้นอนาคตใครจะกล้ามาเป็นประธานใช่ไหม
นี่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราฟังก้าวไกลเขาก็ยังมั่นใจเพื่อนเขาคือเพื่อไทยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาดูช่องแปด เขาก็จะได้ยิน <laughs> ว่าเพื่อนเขาเนี่ยก็จำใจเขาคิดหนักนะเออ
ก็คิดหนัก เออคิดหนักกดดัน
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมฮะขอดูแคนดิเดตนายกก่อนดีกว่าประวัติของคุณเศรษฐาทวีสิน ทีวีเราก็จะไม่มีรายการพิเศษต่อแล้ว
ค่ะ
ถ้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราจบที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะฮะ คำถามก็คือจะจบไหมอันนี้เราไม่รู้แต่คุณเศรษฐาปัจจุบันเป็นยังไง
อืม ปัจจุบันเนี่ยท่านก็อายุ หกสิบ ปีแล้วนะคะเรียกว่าก็ร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยมาระยะหนึ่งแล้วจริงๆก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมาเปิดตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะซึ่งคู่สมรสของท่านก็คือ แพทย์หญิงภักพิไลทวีสินท่านก็จะมีความโด่งดังนะคุณหมอภักพิไลเนี่ยในเรื่องของ เวชศาสตร์ชะลอวัยคุณหมอทางนั้นนะคะแล้วก็ท่านก็เป็น จบการศึกษาระดับปริญญาโทค่ะของสถาบันแคลมอนต์นะคะ
Graduate School นะคะที่สหรัฐอเมริกาท่านจบมาด้านบริหารธุรกิจแล้วก็การเงินด้วย
นี่ และเอาจริงถัดมาครับผู้ชมฮะอย่างที่บอกการทำงานก็คือหัวระดับ
ค่ะ
ซี อี โอ อ่ะถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือเราคุ้นกันก็คือแสนสิริใช่ไหม
แสนสิรินั่นท่านเป็นเจ้าของแต่ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ตั้งแต่ปี
นี่
สองเก้า ก็ทำงานที่บริษัท พี แอนด์ จี อันนี้ก็เป็นบริษัทที่เรียกว่าโด่งดังในบ้านเราเหมือนกันนะคะจนกระทั่งมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงตอนนี้ก็ทำงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะในส่วนของแสนสิริแล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วพฤศจิกายน หกห้า นี่เองที่เข้ามาสมัครสมาชิก พรรคเพื่อไทยแล้วก็กุมภาพันธ์ถึงได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะแล้วก็เมษายนค่ะก็ประกาศจากเพื่อไทยให้เป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
นี่ คุณผู้ชมครับวันนี้ ประเด็นก็คือว่าทางฝั่งของ ก้าวไกลใช่ไหม
ค่ะ